สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครเว็บไซต์แบบง่ายๆ รวดเร็วนะครับ อันดับแรกนะให้เราคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่เราได้รับจากเพื่อนๆ หรือคนที่เราสมัครด้วยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขบริษัทนะครับ ให้เรามาติ๊กกดยอมรับตรงนี้ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็มันจะมีทั้งหมด 4 ประเทศนะครับ แล้วก็เลือกประเทศของเรา อันนี้ใส่ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อเราลงไป ที่อยู่ก็เป็นที่อยู่ตาม บัตรประชาชนนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ลงไปมั่วๆดูนะครับ ข้อมูลตรงนี้อย่าใส่มั่วนะครับ ปึ๊บ เลือกจังหวัดกรุงเทพมหานครนะ เขต นะเลือกเขตก่อน เขตคลองสองต้นนุ่น ปึ๊บปึ๊บยังไง อยู่ไหน แขวงคลองสองต้นนุ่น หายากจัง เขตลาดกระบังเหรอ ดูเขตผิด แขวงคลองสองต้นนุ่นมันก็จะขึ้นมา ปึ๊บนะ เบอร์โทรก็ใส่ไป อันนี้ระบบเราก็ตั้งนะเราก็ตั้งเอง ชื่อ Facebook ชื่อเข้า Facebook ก็ตั้งไป ตั้งไปนะครับ Facebook รหัสผ่านนะครับเราก็ตั้ง ไปเลยรหัสผ่าน นะครับจำให้ได้นะครับชื่อเข้าระบบเนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์โทรกับ รหัสที่เราตั้งนะครับกดขั้นตอนถัดไปนะครับแล้วก็กดสีเขียวตรงนี้ ยืนยันการสมัครตัวแทนปุ๊บเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเสร็จเลยนะกดตกลง มันก็จะเด้งเข้ามาในหน้าเว็บนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นของทางบริษัท